สวัสดีครับ ผม HAK Hut Anurak นะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นเวทนะครับ ผมเคยทำคลิปการชกมวยไปแล้ว หลายคนก็พอกันทราบกันดีว่าไอดอลของผมนอกจาก The Rock เนี่ยยังมีอีกคนหนึ่งคือพี่สตาร์โลหรือลุงสตาร์โลนั่นเอง ถ้าเป็นยุคผมก็คงดูเรื่องแลมโบ้นะครับ ก็จะมีการยิงธนูอยากยิงมากเลย เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะครับ สนามยิงธนู แล้วก็มีครูฝึกคอยสอนผมนะครับเราไปดูกัน
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. But under the pressure of walking in your shoes.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามยิงธนูนะครับ Arc 82 นะครับ แล้วก็มาอยู่ครูฝึก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครูฝึกแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเทรนเนอร์นินนะครับผมเป็นเทรนเนอร์ที่ ARK 82นะครับผม ครับ
โอเคครับครูฝึก คือผมเนี่ยสนใจที่จะยิงธนูเนี่ย แต่ว่าไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย
ครับ
สามารถเริ่มได้ไหม
เริ่มได้ครับ ทางเราจะมีบริการสอน Discovery Course นะครับ จะสอนแต่พื้นฐานการจับคัน การง้างสาย
อืม
การใช้ศูนย์เล็งนะครับผมสอน
ก็คือตั้งแต่การเราจับไม่เป็นอะไรไม่เป็นมีพื้นฐานหมด
ใช่ครับมีพื้น
อย่างนี้ถ้าอายุต่ำที่สุดที่มาเล่นได้นี่อายุเท่าไหร่
อายุต่ำสุดที่เล่นได้นะครับ ในกีฬายิงธนูก็คือ7ขวบ นะครับผมใช่
7 ขวบครับโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมรบกวนครูฝึกสอนตั้งแต่พื้นฐานกับผมนะครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ธนูจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆก็คือศูนย์เล็งนะครับ riser ก็คือตัวนี้ riser คือตัวช่วงนี้ แล้วก็ปีกมันเรียกว่า limb
โอเค
นะครับผม limb เนี่ยจะทำหน้าที่ในการ เป็นปอนแรงปอนด้วยส่งกลับไปนะครับผมดีดลูกธนูกลับ นะครับผมแรงปอนนี้ก็จะอยู่ที่ limb ด้วย ปอนหนักขึ้นสมมติตัวนี้ที่พี่เล่นอยู่เป็น14ปอนด์นะครับเท่ากับพี่ยก weight กิโลแล้วเนี่ยเท่ากับ7กิโล นะครับผมโอเคปอนด์ขยับมากขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนเรายกน้ำหนักแนวเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเค จับลักษณะในการคว่ำมือนะครับคว่ำมือ ปึ๊บโทษนะครับคว่ำมือเราจะพลิกข้อมือเราจะไม่กำคันสังเกตกำคันโทษกำคันสายเราแนบแขนถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อไหร่เราพลิกข้อมือออกคว่ำมือไปปึ๊บ
อ๋อเหมือนหนีบ
ใช่ครับเหมือนแค่ประคองมันไว้ครับเนี่ยประคองมันไว้
โอเค
โอเคเพราะสุดท้ายแล้วในความเป็นจริงคือเราแค่ประคองมันเราจะกางมือได้
อืม
ถูกไหมครับเราจะไม่ไปกำบังคับมันสังเกตกำคันจะโยกไปโยกมาแต่ถ้าเราประคองมันจะนิ่ง
Become so numb, I can't feel you There, become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much.
เดี๋ยวเราพามาดูอุปกรณ์กันนะครับพี่ว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับผม
อันนี้คือตัวนี้ตัวแข็งปะ
ตัวแข่งเลยครับใช่ครับ
อืม
อ่ะ โอเคธนูนะครับจะประกอบด้วยส่วนหลักๆคือส่วนนี้ส่วนด้ามเรียก riser นะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นะครับ โอเคมันจะถอดแยกส่วนได้ระหว่าง
อืม
limb กับ riser นะครับผม
ครับ
limb ก็คือตัวปีกนะครับ
ครับ
ตัวปีกจะมีการกำหนดปอนด์มานะครับผมอย่างตัวเนี้ย66 68 นิ้วอยู่ที่36 ปอนด์นะครับผมเราเหมือนเรายก weight แนวเนี้ย นะครับผม
แล้วหนักกับเบาเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบยังไง
หนักกับเบาข้อได้เปรียบนะครับเบาจะยิงได้แค่ระยะใกล้ถึงกลางนะครับผมถ้าหนักตั้งแต่30 ปอนด์ไปจะยิงได้ระยะไกลจนถึง70 เมตร
แสดงว่าหนักมันจะนิ่งกว่า
นิ่งกว่าไหมอยู่ที่การถ่วงคันด้วยครับเพราะคันก็จะเบาถ้าแรงน้าวหลังหนักใช่ไหมครับแล้วหน้าเราเบาเราต้องถ่วงหน้าให้มันเท่าแรงน้าวหลัง
อ๋อ ทีนี้มันอยู่ที่เทคนิคของ
เทคนิคของแต่ละคน
แต่ละคนว่าถนัดแบบไหนด้วย
ใช่ครับแรงน้าวเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเราไหวเท่าไหน
อืม ครับผม
ครับน้าวเท่าไหนไหนไหวเท่าไหนโอเคมันอยู่ที่แต่ละคนด้วยนะครับผม
อืม ทำไมมันอันนี้อันใหญ่มีอันเล็กด้วย
อัน
อันเล็กนี่คืออะไร
นี้คือประเภท compound ครับ
อ่า
compound จะแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยก็คือประเภทคันซ้ายที่พี่เห็นลายพรางนะครับเป็นคันประเภท hunting คันจะสั้นใช้สำหรับการล่าสัตว์
อืม อ๋อพกพาสะดวก
ใช่ครับ พกพาสะดวก เคยเห็นคลิปต่างประเทศ
ผมน่าจะเหมาะกับอันนี้
ใช่ครับพี่จะออกแบบนั้น จะพกพาสะดวกส่วนคันแรกจะเป็นคันแข่งขันเรียกว่าคัน target
อืม
ก็คือใช้ยิงเป้าโดยเฉพาะอย่างเดียว
อ่า
ใช่ครับ
โอ้แล้วนี่คือมันมีตัวเล็งเลย
อันนี้มันคือเหมือนกันครับศูนย์ถ่วงตัวถ่วงคันให้มันน้ำหนัก balance ดีเดี๋ยวลองถือดูก็ได้ครับพี่
I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
อันนี้น่าจะเบาไหม
อันนี้เบาครับเป็นประเภท hunting ศูนย์เล็งก็จะไม่เหมือนกันศูนย์เล็งเป็นประเภท pin
โอ้คนละเรื่องเลย
แบบนี้ ใช่ครับ
อันนี้เหมือนแบบพกพาแบบ
ก็อย่างที่บอกครับไว้ใช้ล่าสัตว์ปกติแล้ว
อืม
ใช่ครับพวกนี้แหละครับที่เอาไปล่ากวางล่าเสือ ใช่
อืม แล้วเวลาเล็งนี่มีศูนย์เหมือนกัน
เป็น pin ครับ
เป็นพินเราแล้วจะเขียว
คือใช้สะดวกก็คือขึ้นมาเราตั้งไว้อยู่แล้วครับระยะกลางระยะใกล้ก็คือการล่าสัตว์มันไม่ได้ไกลมาก
แล้วพวกอ c เซสซอรี่นี่
accessory ก็จะมีแค่ศูนย์เล็ง ที่พี่ใช้เมื่อกี้นะครับผมตัวนี้จะ quiver ที่เป็นกระบอก
โอเค
ใส่ลูกธนูนะครับผมก็จะมี finger tab แล้วก็ arm guard หลักๆที่นักธนูควรจะมี
อืม
ใช่ครับ
ป้องกัน
การ
แล้ววันนี้เดี๋ยวมีนักธนูอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวจะ
ได้ครับเดี๋ยว
โชว์
ผม ให้
เดี๋ยวผมจะขอวัดหน่อยว่าใครแม่นกว่า
ลองดูครับ
<laughs> ลองดู
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Every step that I take is
อันนี้คือเป้าด้านซ้ายคือเป้าของพี่เขานะครับแล้วก็เป้าด้านขวาของผม ดูนี่ผมแม่นกว่านะผมยิงสีเหลืองได้4ดอก <laughs> โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ผมชื่อเจครับ
เจครับ
ต้องบอกชื่อจริงไหม
ได้ครับ
ผมชื่อพิสารครับรังสิตโสพลนะครับแต่ว่าถ้าน้องๆในสนามก็จะเรียกเจ
โอเค โอเคพี่เล่นธนูมากี่ปีแล้วผม
ครับ จริงๆเนี่ยถ้าไม่นับประเภทนี้ถ้านับมาจากทุกประเภทเลยนะครับรวมๆกันก็น่าจะประมาณสัก4-5 ปี
4-5 ปีนะครับ
ได้แต่ว่าถ้าเป็นประเภทนี้เลยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก2-3 ปี
อ๋อ2-3 ปีใช่ไหมแสดงว่าการที่เราจะสนใจจะเริ่มยิงธนูเนี่ยก็
ครับ
มันไม่ต้องใช้ระยะเวลามากมายขนาดนั้นที่ต้องเก่งแบบขนาดนี้
มันก็ขึ้นอยู่กับ การฝึกฝนเนาะระยะเวลาในการฝึกฝนเพราะมันกีฬาทุกประเภทก็รวมถึงธนูด้วยที่เราก็ต้องใช้ก็ต้องใช้เวลากับมันในการฝึกฝนในการที่จะยิงเนาะ
แล้วทักษะส่วนตัวของพี่คืออะไรครับ
ครับ ทักษะส่วนตัว
เทคนิคแบบว่าทำไมถึงพัฒนาไว
ทักษะส่วนตัวก็ไม่มีนะครับมันเป็นการยิงธนูผมว่ามันเป็นการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับคือเวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนยิงธนูเนี่ยเราเรียน basic เหมือนกันหมดทุกคน
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องลองผิดลองถูกหาจุดที่ตัวเอง
อืม
ถ้าผมใช้คำว่าไงเดียถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหา sweet spot ของตัวเองให้ได้
อืม
เท่านั้นเองซึ่งแต่ละคนจะหาได้ไหมก็แล้วแต่ระยะเวลาที่แต่ละคนจะใช้ก็แตกต่างกัน
คล้ายๆตีกอล์ฟเหมือนกันนะ
อะไรอย่างนั้นใช่ถูกต้องครับทุกคนเรียน basic เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องหาจุดของตัวเองให้เจอ
สุด แสดงว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การซ้อม
ใช่ครับใช่ครับ
ยิ่งเราซ้อมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเราก็จะพัฒนา
ใช่ก็ธนูก็ไม่ได้แตกต่างกับกีฬาประเภทอื่น
เมื่อกี้เห็นเป้าพี่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เป้าพี่ยิงกี่เมตรนะครับ
30ครับ
สบายมากผมยิง5 เมตร
<laughs> ก็แรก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 ๆครับแรกๆเป็นอย่างนี้ทุกคนครับตอนสมัยผมยิงแรกๆ5
<laughs> อืม
เมตรก็อารมณ์ประมาณนี้แหละครับ
ได้ครับโอเคครับผมมากครับพี่ครับสวัสดีครับจบกันไปแล้วนะครับครูฝึกครับเดี๋ยวอยากให้แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่ากีฬานี้มันมีกฎกติกายังไงบ้างครับ
ครับ ได้ได้ขอบคุณครับ
ครับผมกฎกติกาของกีฬานี้จะไม่ยุ่งยากมากนะครับผมเอา basic พื้นฐานเลยนะครับผม อันดับแรกในการมายิงนะครับจะพื้นฐานคล้ายๆกีฬายิงปืนนะครับจะมี
โอเค
เป้ายิงนะครับผมเส้นยิง
ครับ ครับ
นะครับมีโซน area ให้เรายิงนะครับเราจะไม่ยิงนอกโซน
อืม
area หรือเส้น shooting line
โอเค
นะครับผมเวลาเรายืนเราก็จะยืนคร่อมเส้น shooting line การยิงนะครับผมไม่หันธนูไปทางด้านอื่นเหมือนประเภทพวกปืน เพื่อไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะครับผมเราจะยิงเน้นยิงเป้าอย่างเดียวไม่เน้นหันลูกธนูไปทางทิศทางอื่น
ครับ
นะครับผม
แนะนำกับท่านผู้ชมเนี่ยครับหรือว่าน้องๆที่สนใจกีฬานี้นะครับผม
ครับผมก็สำหรับท่านใดที่สนใจในกีฬายิงธนูนะครับผมก็ท่านอยู่ในละแวกจรัญบางพลัดหรือว่าในแถบเนี้ยครับผมฝั่งธนก็จะมีสนามอาร์82นะครับพร้อมให้บริการอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์82นะครับเข้ามาสามารถเข้ามาได้เลยนะครับจะจองผ่านเพจหรือ walk in เข้ามาก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการครับ
โอเคครับวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันอีกเช่นเคยสวัสดีครับ
Just caught in the undertow. And every second I waste is more than I can take.